ศีลห้าคืออะไร มีความหมายว่าอย่างไร ก็มาฟังกัน ข้อที่หนึ่ง ว่าเอาด้วยไว้ว่าการฆ่าสัตว์ ทรมานตัดชีวิตผู้อื่น หรือสัตว์อื่นๆโดยไม่จำเป็น การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้นจะทำให้เกิดการ ฆ่าแกล้งกันเรื่อยไปไม่จบไม่สิ้น ซึ่งหากผู้ใดปฏิบัติได้ จะทำให้เราไปเกิดเป็น เป็นคนที่มีอายุยืนยาว จะทำให้ไม่เจ็บไม่ไข้ ก่อนวัยอันควร ศีลข้อที่สอง เป็นศีลที่ว่าด้วยการห้ามลักห้ามลักทรัพย์ การที่ได้ทรัพย์สินมาเป็นของตน อย่างไม่ถูกต้อง หรือการฉ้อโกงทั้งนั้น จะทำให้เรา ไม่สามารถจับต้องอะไรได้เลย จะทำให้เรา ทำให้เรามีบาปติดตัว และด้วยเศษของบุญที่รักษาศีลข้อนี้ น้อมนำทำให้เกิดเป็นมนุษย์ ในตระกูลที่ร่ำรวย การที่ทำมาหาเลี้ยงชีพในภายหน้า ก็มักจะสำเร็จ มั่งมีมีทรัพย์มีสมบัติมากมาย ศีลข้อที่สาม คือการห้าม ผิดลูกผิดเมียคนอื่น การที่เราทำแบบนั้น จะทำให้เราเกิดการฆ่ากัน เพราะอาจเพราะมันอาจจะมายิงเราทิ้ง ซึ่งการปฏิบัติตามกฎนี้ จะทำให้เรา เกิดเป็นมนุษย์ ที่ประสบโชคดีในความรัก มักได้พบรักแท้ ที่จริงใจ และจริงใจ ไม่ต้องมาอกหักรักคืน อกโรยอกดอกอกต้ม ครั้นเมื่อเรามีบุตรธิดา ก็ว่านอนสอนง่าย